คนที่ใช้ดีและซื้อซ้ำกันนะเพราะว่าไอ้คนที่ ไม่กล้าชงไม่กล้าใช้ไม่เปิดใจก็แล้วแต่วันนี้เพราะทุกวันนี้บางให้เฉพาะคนที่เขา ซื้อซ้ำกัน เพราะว่าเขารู้สึกเขาใช้ดีก็คือหลักๆก็มีอะไรแตกแบบนี้แตกแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเราก็กั้นด้วยผ้า เนี่ยด้วยประเทศกาวเนี่ย กั้นเป็นแนวไว้ก่อนนะกั้นเป็นแนวให้มันให้มันเป็นแนวสวยอ่ะเพราะเดี๋ยวยางของเราเวลาเราไป เวลายางเราไปใส่อ่ะ เนี่ยสมมติเรากั้น เห็นไหมเรากั้นเป็นแนวเนี้ยใช่ปะตรงหัวนี่เราก็กั้นถ้าเราไม่ต้องการให้ให้ตรงไข่ปลามันหายถ้าตรงไข่ปลามัน ถ้าตรงไอ้ไข่ปลานี่มันยังไม่ไม่แตกอะนะมันไม่พังอะก็โอเคอยู่เนี่ย แล้วเสร็จพอพอเรากั้นนี่เสร็จเราก็ลงยางเลยยางง่ายๆอย่างปาด เนี่ยเอายางไปวางปาดได้เลย ปาดไปเรื่อยๆปาดไปก่อนรอบหนึ่งเนี่ย แต่มันต้องปาดหลายรอบไงเพราะเรารอบเดียวมันบาง ต้องปาดหลายรอบ ปาดแต่พอมันแห้งก็ปาดพอมันแห้งก็ปาดปาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันหนาขนาดเนี้ย เห็นไหมยางจะหนาขึ้นพอหนาขึ้นทีนี้เทคนิค ปาดทิ้งปาดทิ้งนะแห้งแล้วก็แห้งแล้วก็ทิ้งไว้ แล้วก็พอมันแห้งก็ซ้ำอีกแห้งก็ซ้ำอีก พอมันเราคิดว่าเราพอใจเราก็ทิ้งไว้เป็นวันเลย อ่าพอเสร็จเนี่ยทีนี้ พอมันหนาแบบนี้แล้วเราก็เริ่มเติมสี สีนี่เทคนิคเวลาเติมสีนี่บางบอกให้เลยเนี่ยเนี่ยสีเนี่ยเราเติมอย่างเงี้ยเห็นไหม บอกหลายครั้งว่าเติมหนาๆ เติมสีอ่ะให้ไม่ให้เติมเนี่ยเกลี่ยสีให้หนาๆไว้เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าการเติมสี เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย จนมันไหลมันอะไรก็ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง เนี่ยเติม เดี๋ยวพอเติมเดี๋ยวเราก็มาปั่น ปั่นเก็บอีกกับด้วยกระดาษทราย เนี่ย แล้วสีตัวนี้ถามว่าทำไม สีตัวนี้มันมีเนื้อยางอยู่ด้วยนะ มันมีคุณพิเศษก็ตรงที่มันมีเนื้อยางไง มันมีเนื้อยางพอมันแห้งมันก็จะเป็นเนื้อยางอีกชั้นหนึ่ง บวกกับยางเราอีกชั้นหนึ่งบวกกับสีกับเนื้อยางอีกหนึ่งชั้นคิดดู มันก็เลยเป็นยางที่หนึบและเกาะไง เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเราเติม เห็นไหมมันไหลเราเช็ดเราต้องคอยเก็บด้วย นะเนี่ยเราเติมไหมพอเราเติมสีนี้ได้แล้วแล้วเราก็เติมเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ซ้ำอีกสักสองสามรอบ เสร็จเราก็เอากระดาษทราย เบอร์พันมาขัดแต่งขัดแต่งแล้วเสร็จเราก็มาเติมด้วยตัวเคลือบ ตัวเคลือบนี่เราก็ใช้ตัวเนี้ย ตัวเคลือบเราก็ใช้ตัว ฟองน้ำจุ่ม ตัวเคลือบเราใช้ฟองน้ำ จุ่มเนี่ยแล้วก็ปะเนี่ยแค่เนี้ย ยางที่มันแตกสภาพแบบเนี้ย ก็จะหายไปอย่างเช่นพวกเนี้ยอย่างเช่นเคสเนี่ยนะนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันก็แตกหมดเห็นไหมแตกหมดเราก็เคลือบหนานี่เคลือบหนาไหมเนี่ยนี่ยังไม่เห็นยังไม่หายเลยเนี่ยเรานี่นี่เคลือบไปสองครั้งแล้วเนี่ยเราสามารถลงอีกคือใช้เวลานะการเคลือบเนี่ยแต่ถามว่าทนไหมมันทน ทนกว่า ทนกว่าที่เราจะ ใช้ เป็นแผ่นมาติดเนี่ยปะเนี่ย เพราะว่ามันเคลือบหลายๆชั้นเนี่ยเคลือบหลายชั้นมากเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพอเราเคลือบหลายชั้นเสร็จเดี๋ยวเราค่อยมากรีดตรงเนี้ย เรากรีดพอกรีดแล้วเรามาดึงสีดึงคิ้วใหม่นี่แหละหลักการก็มีแค่นี้แหละถ้าใช้เป็นอ่ะทุกคนใช้เป็นอ่ะนี่เฉพาะคนที่ซื้อซ้ำนะคนที่สั่งซ้ำสั่งซ้ำแล้วซื้อไปใช้กันอ่ะส่วนคนที่ไม่เปิดใจก็เรื่องเรื่องเขาคุณมีสิทธิ์เลือกแต่ถ้าคุณอยากได้ยางที่ดีแก้ปัญหาให้รองเท้ากลับมาใช้งานได้อีก ก็ จากขอบแตกทั้งหมดเนี่ย มันก็กลับไปใช้งานได้ เดี๋ยวเราเก็บจริงๆอ่ะเทคนิคนะถ้าอยากให้สีเหมือนเดิมแหละก็คือผสมสีขึ้นมาไงถ้าเราอยากให้มีสีมีขาวมนนนเนี่ยเราก็เทคนิคการผสมสีขึ้นมา เราผสมสีขึ้นมาได้เลยตรงเนี้ยพวกเรียนศิลปะรู้อยู่เทคนิคการผสมสีแบบเนี้ย ให้มันเป็น ยางเหมือนยางต้นฉบับเลยทำได้อยู่แล้ว แต่ signature มันคือไอตัวยางก่อนไอตัวยางที่จะเก็บตรงนี้ก่อน ยางที่จะเก็บตัวแตกก่อนโอเคนะรู้เรื่องวันนี้ก็จัดส่งให้กับคนที่ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเก่งจะรู้เทคนิคของมัน